สวัสดีค่ะ Good afternoon. Hello friend on YouTube. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube. Writing letter the third form การเขียนจดหมายแบบที่ 3 นะคะ The indented form จดหมายเปิดผนึกแบบทั่วไป อาจจะมีแบบนี้นะคะลงมาจากหัวกระดาษ 1 นิ้วนะคะ ย่อหน้าเข้ามาจากริมกระดาษครึ่งแผ่นนะคะ ครึ่งแผ่นกระดาษ นี่ก็เป็น heading นะคะ หัวจดหมายก็เป็นที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ แล้วก็วันที่ไม่ใช่วันที่นะคะ เป็นที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ แล้วก็มีวันที่ด้วยนะคะ มีเดือนปีวันที่ด้วย แล้วก็รองลงมาก็เป็นคำขึ้นต้นจดหมายนะคะ ย่อหน้าเข้ามา 1 นิ้วนะคะ รองลงมาก็หัวจดเนื้อหาของจดหมายนะคะ ก็ย่อหน้ามาจากคำขึ้นต้นประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เนื้อหาของจดหมาย แล้วก็ถัดลงมาก็เป็นคำลงท้ายนะคะ คำลงท้ายก็จะย่อหน้าเท่ากับหัวจดหมายนะคะ ส่วนลายเซ็นก็เขียนบรรจงก็ได้ เขียนหวัดก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีตัวบรรจงเหมือนกับจดหมายปิดผนึกนะคะ อันนี้เป็นจดหมายเปิดผนึกทั่วไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของซองจดหมายนะคะ ซองจดหมายแบบที่ 1 The Box Form นะคะ แบบปิดผนึกเป็นทางการนะคะ มีรูปร่างแบบนี้ อันนี้แบบที่ 2 ก็กึ่งทางการนะคะ The Semi Box Form อันนี้ The Box Form นะคะ จะปิดผนึกเป็นทางการ อันนี้แบบกึ่งทางการก็มีรูปร่างแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบที่ 3 นะคะ Indented Form แบบที่ 3 เปิดผนึกทั่วไปนะคะ ก็จะมีการจ่าหน้าซองแบบนี้ ก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health, be rich. สวัสดี